สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่บ้านสายลุยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็ไปเป็นนางงามนะคะ ไปดูการประกวดมิสแกรนด์รอบ final ค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ และก็ได้ผู้ชนะเลิศเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2020 ปีนี้แล้วค่ะ น้องเป็นผิวสีแต่ก็น่ารักมากๆนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเลยค่ะ บอสณวัฒน์นะคะ ที่ให้สิทธิพิเศษ VIP ให้กับพวกเราตัวแทนแบรนด์นางงามได้เข้าชมมิสแกรนด์ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมวย Take Me Out brand ambassador ของนางงามนะคะ ที่พวกเราสามารถลากตัวไปถ่ายรูปกันได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาพูดถึงความประทับใจของการไปดูการประกวดมิสแกรนด์เมื่อคืนนี้นะคะ บอกเลยว่าแบบเวอร์วังอลังการมากๆ คือฉากที่แบบ เปลี่ยนทุกเบรกอะค่ะ ฉากนี้ประมาณแบบ 4-5 ฉากได้ คือฉากแต่ละฉากนี่พอตัดเข้ามานี่แบบจะได้ยินเสียงฮู้คือแบบมันอลังการมากๆ แล้วน้องๆมิสแกรนด์ปีนี้บอกเลยแบบหูยตอบคำถามกันแบบ แบบแกรนด์จริงๆอะคือแบบ เข้มแข็งมากและเป็นตัวของตัวเองมากๆโอ้แล้วมันอลังการเนาะตอนฉากเปิดตัวนี่แบบเดินกันออกมาทั้ง 77 จังหวัดนะคะอรชรอ้อนแอนกันมากๆ ซึ่งเราเห็นแล้วก็แบบ เนาะรู้สึกแบบเนาะน้องๆปีนี้เขาดูแบบหุ่นดีอะค่ะ สวยสวยมากและการตอบคำถามนี่แบบบอสเขาก็เลือกแบบว่า เหตุการณ์ปัจจุบันเลย ปัจจุบันตอนนี้ค่ะ ทั้งการเมืองทั้งโควิดนี่ค่ะ แล้วน้องเขาก็ตอบกันแบบมั่นใจมากๆ แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงมากๆเลย ยอมรับเลยค่ะ ผู้หญิงสมัยนี้เก่งมากๆนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้เราก็ไล่เล่าประสบการณ์ความประทับใจของการที่เราได้ไปชมมิสแกรนด์มานะคะ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้อยู่แบรนด์ของนางงามก็ยากนะคะที่เราจะได้ไปแต่ก็ได้ไปง่ายค่ะ เราไปซื้อบัตรหน้างานได้ แต่อันนี้บอสแจกบัตรฟรีให้พวกเราค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่แบบประทับใจอย่างหนึ่งเนาะ ที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือบอสเปิดประตูด้านของ staff ให้พวกเราเข้าไปก่อนเลยค่ะ โอ้โห อันนี้ประทับใจมาก บอสเปิดประตูให้พวกเราเข้าเองด้วยตัวเองเลยนะคะอันนี้คือแบบประทับใจแอบประทับใจนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พอเสร็จธุรกิจตรงนั้นกลับมาบ้านนะคะ ก็ดึกดื่นเที่ยงคืน ความสนุกทำให้เราลืมไปเลยค่ะ ว่าเราจะต้องขับรถกลับมาแบบดึกๆดื่นๆนะคะ มาคนเดียวเลย มาคนเดียวกับลูกสาว มากับลูกสาวค่ะ มากับลูกสาวมากัน 3 ชีวิตนะคะ ลุยเลยค่ะ ความสนุกทำให้เราลืมไปแล้วเราจะต้องเจอฝนไหมเราจะกลับถึงบ้านกี่โมงอะไรเงี้ยลืมไปเลยค่ะ แต่ก็ด้วยความโชคดีเนาะเหมือนฟ้าเป็นใจคือถนนโล่งมากค่ะ กลับนี่แบบ อัดกันได้เต็มที่เลยค่ะนะคะ เนาะโอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ จะมาแพ็คของนะคะ ส่งออเดอร์ของแบรนด์นางงามเมื่อวานนี้ค่ะ คือตอนนี้เป็น แบรนด์นางงามนี่คือต้องพร้อมใช้มากๆเลย คือทำไปมิสแกรนด์นี่คือรับออเดอร์ไปด้วย ติดต่อลูกค้าไปด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาตามแพ็คของส่งลูกค้ากันนะคะ นี่ค่ะเป็นออเดอร์ของแบรนด์นางงามที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้มีออเดอร์ของลูกค้าที่ ต้องการสั่งซื้อไปใช้เองแล้วก็เอาไปขายด้วยนะคะ นี่เลยตรงนี้เป็นกล่องนี้ที่จะต้องส่งลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีโปร9ที่แบบแรงๆมากตอนนี้ที่แบบว่าถือว่าคุ้มสุดๆอะค่ะที่แบบไม่มีโปรไหนที่แบบจะจัดได้ขนาดนี้อีกแล้วนะ9หลอด 1,999 บาทอะคิดดูโปรนี้ลูกค้าแบบว่ารับกันแบบ คือแบบไม่รู้อะเอาไปก่อนอะคือมันถูกมากถูกที่สุดในทุกโปรที่บอสทำมาเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวแพ็คของก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาเวลางีบสักหน่อยเนาะเพราะเมื่อคืนได้นอน2ชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะจ๊ะ แต่ถ้าสนใจสินค้าแบรนด์นางงามของเรานะคะ โดยคุณบอสณวัฒน์อิสระไกรศีลนะคะ ก็ทักทายหาแม่ค้าได้นะจ๊ะ ยินดีตอบค่ะ